คนที่จะเข้ามาเป็นคนรัก คู่รัก เนื้อคู่ คู่แท้ของคุณคนสุดท้าย คนคนนั้นคือใครคะ ขออภัยนะคะ ไพ่ใบใหญ่สับยากนิดนึง แต่ภาพสวยอยากให้ทุกคนเห็นภาพสวยๆเนาะ Knight of Cup นะคะ เด็กถือถ้วยมาเลย คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่โอ้โหตั้งใจมามอบความรักให้เลยนะคะ เป็นเทวดาตัวน้อยมาเลย คนคนนี้อาจจะ เคยรัก เคยชอบ เคยแอบชอบคุณมานานแล้วก็ได้นะคะ โอ้โห Judgment เห็นไหม Judgment ออกมาคือแบบบอกเลยนะคะว่า Judgment ถ้าไม่ใช่คู่ ไม่ว่าคู่อะไรก็ตามนะ จะไม่ออกมา ฉะนั้นตรงกับหัวข้อมากเลยค่ะ Judgment King of Cup โอ้โห เป็นราชาถือถ้วยนะคะ คนคนนี้ เหมือนเป็นคนที่แบบชอบคุณมานานอะหรือถ้าไม่ได้ชอบในชีวิตนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ติดตามคุณมาเนิ่นนาน พลังงานใต้ไพ่นะคะ เป็น The Magician โอ้โห ทุกคนขนลุกมากค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มันเป็นอะไรที่แบบมหัศจรรย์ มากๆ เป็นหัวข้อที่แบบทรงพลังอีกแล้วค่ะ The Magician กับ Judgment ขึ้นมา มันไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญนะคะ คลิปนี้ถ้าใครเจอน้อมรับพลังงานไปก่อนเลย ก่อนที่เราจะมาฟังหัวข้อรายละเอียดกันนะคะ คนคนนี้นะคะ ถ้าไม่ใช่คนรักของคุณที่รักกันในปัจจุบัน คือถ้าใครโสดนั่นแหละ คุณจะได้พบได้เจอคนที่เขาติดตามคุณมาทุกภพทุกชาติเนาะ Knight of Cup มาเป็น King of Cup อะค่ะ มันเป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งที่เขาได้รักคุณมาแล้วนะคะ คนคนนี้มาด้วยหัวใจมาด้วยความรักมาด้วยแบบ รักและติดตามคุณมานานมากๆแล้วนะคะ หรือถ้าใครมีคนรักคู่รักอยู่คนคนนี้ล่ะค่ะ ถ้าเป็นคนที่มีลักษณะเป็นคนดีมีเมตตา เป็นคนที่รักคุณมากๆทนุถนอมคุณมากๆ แล้วคุณรู้สึกแบบโอ้โหรักเขาโดยไร้เหตุผล และเขาก็รักคุณโดยไร้เหตุผล คนคนนี้เป็นคนที่เก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่สวรรค์สรรสร้างจริงๆ เป็นคนที่สวรรค์กำหนดมา คุณถูกกำหนดมาอยู่แล้ว กำหนดด้วยคำสัญญาของคุณเอง กำหนดมาด้วยดวงจิตดวงวิญญาณของคุณนะคะ Judgment เป็นคนที่เป็นคนเก่าๆ แล้ววนมาพบเจอกันนะคะ เป็นคนในอดีตชาติแล้วมาได้รักกัน คือมันเป็นสัญญาติดตามกันมานะคะ ทรงพลังมากๆ คนคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่พูดจาดี พูดจาไพเราะอ่อนหวานนะคะ หรือถ้าไม่อ่อนหวาน คือเขาจะมีโมเมนต์ที่ เป็นคนโรแมนติกอะค่ะ ถึงแม้บางช่วงบางตอนที่เขาอาจจะดูแบบแข็งๆ หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนกันอาจจะแบบไม่ได้เรียบร้อยขนาดนั้น แต่ คำพูดของเขาจะเป็นคำพูดที่เด่นมากๆ จะเป็นคำพูดที่ดี เป็นคำพูดที่แบบสุภาพ ฟังแล้วรื่นหู ฟังแล้วแบบ เย็นกายเย็นใจเลยนะคะ เย็นใจเลย The Magician มีความเกี่ยวข้องกับดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวของราศีธาตุลมนะคะ มิถุน แล้วก็ธาตุดิน ราศีกัน นะคะ ซึ่งคนคนนี้จะเก่งในเรื่องการสื่อสารเนาะ ดาวพุธก็เป็นดาวดวงเมืองนะคะ แสดงว่าคนนี้ มีบุญมีบารมีใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นคนที่น่าจะมีอำนาจบารมีสูง ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เป็นคนที่สามารถดูแลอะไรที่มันใหญ่ๆได้นะ เก่งเรื่องการสื่อสารการเดินทางนะคะ เก่งเรื่องการจัดการในเรื่องที่มันดูว่าโอ้เป็นแบบเป็นแผน นะคะ เก่งมากๆ The Magician ก็เก่งอยู่แล้วนะคะ แล้วยังมีไพ่ Judgment ขึ้นมาอีกนะคะ ไพ่ Judgment ก็คือ คำพิพากษาคำตัดสินการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ชีวิตของคุณความรักของคุณก็เช่นกันค่ะกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หากคุณมีแต่ความรักที่ยังไม่เคยสมหวัง ผิดหวังมาตลอด เป็นความรักที่ toxic ยังไม่เคยมีความ อิ่มเต็มในหัวใจในเรื่องความรักเลยนะคะ ครั้งนี้แหละ คนนี้แหละนะคะ ที่จะเข้ามาเป็นความรักมาเป็นคนรักมาเป็นคู่แท้ คนสุดท้ายในชีวิตนี้ของคุณนะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานคู่รักคู่แท้คนสุดท้ายของคุณในคลิปนี้ และขอให้คุณมีความสุขสมหวังในความรักทุกคนทุกท่านเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ